ครับทุกคนนี่ก็อยู่กับช่างยาโมดิฟายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนชุดท่อแทน ท่ออินเตอร์นะครับ เป็นท่อแทนยางนะของ สองพันยี่สิบ นี่นะ เป็น สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดูอุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่ สายดูครับอุปกรณ์ นี่เป็นชุด สามพันสี่ นะครับ ก็จะมี ท่อสองท่อนซ้ายขวาแล้วก็นี่ท่อเป็นท่อ แอร์โฟ นะครับ เป็นท่อกรองอากาศนะ แล้วก็จะมีกรองอากาศอยู่ใน กรองอากาศในชุดนะครับลองดู นี่นะครับ จะเป็นกรองผ้านะครับ ชุดนี้ สามพันสี่ ของ Starlight นะครับ ซื้อจาก Starlight นะ จะมีประมาณนี้เรามาดู วิธีเปลี่ยน ก็ไม่น่าจะยากนะครับ นะ เราถอดถอดชุดเดิมออกก่อนนะครับ เนี่ย ต้องใช้ไขควง นี่นะครับ ถอดข้อต่อออก หนึ่งสองสามสี่ท่อน ต้องถอดกรองออกด้วยนะครับ กรองใช้ประแจเบอร์สิบสองนะ กรองมีอยู่ สามตัว สอง สามตัวนะครับทุกคน สายพวกนี้เราต้องใช้นะครับ พวก แอร์ โฟร์ ก็ถอด เนี่ยถอด แล้วก็ใส่กับชุดมัน จะมีชุดใส่ได้นะครับนี่นี่ แต่ตัวนี้เราต้องเจาะอีกที วัดระยะเจาะขาจับนี่อีกทีนี่ เรามาลื้อกันว่าต้องลื้ออะไรบ้าง จะลื้อฝั่งนู้นก่อนนะครับ นี่นะครับออกแล้ว เอาขันแค่ แคมรัดตัวนี้แล้วก็แคมรัดตัวนี้นะครับจะอยู่นี้ แล้วก็ถอด ถอดตัวบน อันนี้เขาเจาะเจาะเพิ่มนะครับเนี่ยมา ดูรถรถที่ไม่ได้ถอด ถอดไอ ท่อระบายไอนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ไหมสภาพ เละครับ รถที่ไม่ได้ถอดระบายไอนะ รถที่ไม่ถอดระบายไอก็จะประมาณนี้เละ นี่นะท่อระบายไออยู่ตรงนี้ ถ้าปล่อยทิ้งได้ก็ดีนะครับ ก็คือมันจะไม่ดูดเอาไอน้ำมันเครื่อง ไปเข้าในอินเตอร์ไปเข้าในเครื่องอีกรอบนะครับนี่นะ ขนาดรถสองพันยี่สิบนะรถใหม่ๆเองรถวิ่ง ไม่กี่กิโลหรอกคันเนี้ย นี่นะ ยังมีเลย รถใหม่ก็มีนะครับไอ เสร็จแล้วฝั่งนั้นก็ไม่มีอะไร ถอดแคมสองตัวแค่นั้นเองนะครับ นี่นะ ถอดตัวลิ้นนี่ ระวังน็อตระวังอะไรเข้าไปด้วยนะครับในเนี้ย มันจะเป็นงานยาวเดี๋ยวอะไรคุมไว้ แล้วก็ถอด ส่วนนี้ เห็นไหม จะมืดๆนะอันนี้ก็จะมีแคมรัดตัวหนึ่ง โอเคฝั่งนี้เสร็จนะเดี๋ยว มาลื้อฝั่งนี้ อันนี้เป็นท่อที่ออกจากเทอร์โบนะครับนี่นี่ท่อสีส้มนะ ก็ถอดเหมือนกันออกจากเทอร์โบถอด ข้างบนก่อนนะครับ โอเคเราจะไป ใส่ฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีอะไรเข้าไปนะครับโอเคนะ อ่าฝั่งนี้ก็ใส่แล้วนะครับ นี่นะ ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ใส่เซ็นเซอร์นั่นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ให้ถอดถอดน็อตกรองออกเป็นเบอร์สิบสองต่อบล็อกเอานะครับต่อยาว อันนี้ เราก็ใช้ไขควงแบน งัดกิ๊บขึ้นนะครับ เนี่ย ไขควงแบนงัด งัดขึ้นอย่างเงี้ย งัดเข้าในซอกเนี่ย งัดขึ้น มันก็ขึ้นอย่างนี้ ก็ถอดออกได้เลยนะครับนี่นะจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็ยกขึ้นได้เลย ปากกอง ก็เหลือ อันนี้เราก็ถอด ถอดปลั๊กล่างด้วยนะครับ นี่ก็ใช้ครีมเล็กๆหนีบ นี่ถอดปลั๊กออก เอาไว้ก่อน งั้นเราก็ยก อันนี้ก็ใช้ครีมนะครับ ครีมหนีบแล้วค่อยๆดึงออกนะ เดี๋ยวมันหักเป็นพลาสติก ดึงท่อนี้ออกท่อระบายไอ ต่อลงพื้นได้ก็ดีนะครับเนี่ยเนี่ย มันทำให้มี เนี่ยมันมีน้ำมันเห็นไหมน้ำมันเครื่อง ที่เขาต่อลงพื้นกันนะนะ จะดูดเข้าอินเตอร์เข้าอะไรนะเข้าเทอร์โบด้วย นี่สายอะไรวะ นี่สาย vacuum อันนี้สาย vacuum นะครับ นี่นะ ถอดออกสาย vacuum นี่ก็ยกขึ้นเลย ไม่น่าเรือเลยนะ นี่นะก็จะประมาณนี้ นี่คือกรองเดิม ต้องถอดเอาเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์สองตัวเนี่ย ต้องใช้ ใช้เหลือไฟโชว์นะครับต้องเสียบให้ครบก่อนค่อยสตาร์ทไม่งั้นไฟโชว์ อันนี้สาย vacuum เราจะมีรูต่อเข้าหรือเปล่า เป็น vacuum เฉยๆนะครับ เนี่ยอยู่ในอยู่ในชุดเนี่ย ปล่อยไว้ก็ได้นะครับแต่ห้ามอุดนะเป็น vacuum เป็นสายที่เขาดูดเข้ามาปล่อย แวกเกตเดิม นี่ครับมันจะเลี้ยงแวกเกตเดิม อันนี้ก็เป็นท่ออะไร นี่เป็นวาล์ว ดูดูน้ำมัน นะ นี่ดู ไอน้ำมันเครื่องล้วนๆนะครับเนี่ย เห็นไหมเยอะไหม ขนาดอยู่ในนี้ก็เยอะนะครับในอินเตอร์เยอะกว่านี้นะครับทุกคน นี่นะไปอุดได้ก็อุดไป ไม่ใช่อุดนะครับปล่อยลงพื้นนะครับ อุดไม่ได้นะเส้นนี้นะ ฝ้าไปไหนวะ แป๊บนึงนะครับหาผ้าก่อน จากนั้นเราก็ถอดชุดนี้ ก็ไขควงแบนนี่ครับแค่นี้เอง แล้วก็ เอาชุดใหม่ใส่ได้เลยนะอันนี้ ส่วน กองเปลือยเราต้องหาที่ยึดนะครับเขาแถมเหล็กมาให้เราต้องดัดแล้วก็ยึดเจาะรูยึดต่างหากนะเดี๋ยวมาดูตอนใส่กองเปลือย ตัวนี้เดี๋ยวถอดตัวนี้ก่อน โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ มาดูว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับว่าได้แปลงอะไรบ้าง นี่ ขาจับที่เขาให้มานะครับเป็นแผ่น ตรงๆเราก็มาเจาะ ฝั่งนี้ แปดมิลนะครับใส่น็อตเบอร์สิบสองนะ เราก็มาดัดงอ แล้วแต่ใครจะไปเจาะใส่ตรงไหนนะครับขาตัวเนี้ย เจาะข้างบนนี้ก็ได้ อันนี้ผมเจาะข้างๆนี่นะครับแล้วก็ยึดข้างๆนี่เลย นี่นะ ก็ประมาณนี้สายนี้ก็ มันตึงนะครับเก็บได้แค่นี้สาย เอฟ โฟร์ ส่วนอีกสายหนึ่งนี่ครับสายกรอง สายเซ็นเซอร์อะไรไม่รู้ที่อยู่กับกรองนะครับ ผมจะไว้ตรงนี้นะ นี่นะ เวลารัดไว้ข้างๆเนี่ย มันไม่มีที่ไว้นะครับเพราะเราเปลี่ยนกรองใหม่นะนี่นะ จะรัดไว้ตรงนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ ที่ไม่ได้ต่อเข้ากับในกรองหรอกอยู่ข้างนอก นี่นะก็จะประมาณนี้เก็บก็โล่งกว่าเดิมเยอะ นี่นะ นี่ก็ยึดกับ รถ ส่วนสายอันนี้ไม่ได้ใช้ก็เก็บนะครับ สายที่ดูดนั่นก็ทิ้งปล่อยทิ้งไว้นี่ สายแวกกัม ส่วนทางนี้ ก็ไม่ได้ ก็ถอด แค่แคมรัดแล้วก็ใส่ปกตินะครับ ไม่ได้แปลงแค่ตรงนี้ สายวัดบูทเข้ามาเล็กนะครับเห็นไหม สายนี้ก็เกือบไม่ถึง ต้องมาใส่สามทาง สามทาง ตัวหนึ่งมันไป wastegate กระป๋องเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น wastegate ที่ต่อใส่กับวัดบูท wastegate แบบดันนะครับ ไม่ใช่แบบดูด ของเดิมจะเป็นดูด ของหนึ่งเก้าจะเป็นดูดนะครับ อันนี้เปลี่ยนมา ตัวนี้เป็นสาย สายวัดบูทมันเล็กนะครับ หาสายขยายไม่ได้ก็นี่ ใช้เป็นอะไรอะ ท่อหด นี่นะครับ ท่อหดเส้นเล็ก หดใส่กันสักสามชั้น ก็ต่อเข้าสายนี้เลย นี่นะ แก้ขัดไปก่อนนะครับ นี่นะ ก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้แหละ แต่อย่าลืมเซ็นเซอร์ต้องเสียบให้ครบนะครับ มีหนึ่งตัวฝั่งนู้นมีสองตัวนะครับ มีแอร์โฟกับวัด อากาศวัดอะไรนี่แหละ ฟูมอากาศ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ถอดเซ็นเซอร์อะไรนะครับ ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะ สามพันสี่ร้อยบาท ตาไลท์นะครับนี่นะ นะ บางบอนสามร้านอยู่แถวบางบอนสามนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ในกอง นี่นะ อาจจะลองสตาร์ทดูว่ามัน โอเคไหม โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่งงานท่อแทนอินเตอร์นะท่อแทนยางนะครับ อินเตอร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่างยาโมดิฟายครับ สวัสดีครับ